สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีกรกฎกลับเข้าสู่ช่อง Cafe Horo นะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์แล้วก็สุขภาพในช่วงเดือนตุลาคมค่ะ แน่นอนว่าเราต้องฟังการงานการเงินกันก่อนแล้ว ซึ่งลงไปแล้ว ถ้าใครยังไม่ได้ฟังเนี่ยไปย้อนฟังกันหลังจากจบคลิปนี้ก่อนก็ได้นะคะ ก็ไปย้อนฟังกันนะคะ ก็เอาล่ะเหมือนเดิมเราจะมาเปิดไพ่ แบ่งกันไปเลยนะคะ โสดก็เป็นไพ่คนโสด คนมีคู่ก็เป็นไพ่คนมีคู่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าในช่วงเดือนตุลานะคะ ชาวราศีกรกฎเนี่ย มี เขาเรียกว่าอะไรอะความรักความสัมพันธ์เนี่ย มันมีทิศทางประมาณไหนนะ เหมือนเดิมเราเริ่มกันที่คนโสดก่อนนะคะ มาดูซิว่าคนโสดนะคะ กรกฎที่ยังโสดอยู่เนี่ย จะมีเกณฑ์ ได้สานสัมพันธ์อะไรกับใครไหมนะคะ หรือว่าจะมีใครที่น่าสนใจเข้ามาในชีวิตเราบ้างไหมนะ ในช่วงเดือนตุลาคม รวมถึงถ้าใครมีคนคุยอยู่แล้วเนี่ย ก็อาจจะอยากรู้ว่า เออ มันจะมีเกณฑ์ได้ขยับสถานะกับคนคนนี้หรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะ มาลองดูกัน The Fool Queen ดาบ เด็กไม้ สิบเหรียญ ห้าเหรียญ แปดไม้ เจ็ดถ้วย แฮงแมน สี่ดาบ The Face น่าสนใจเหมือนกันนะ ไพ่คนโสดชาวราศีกรกฎนะ ถ้าอ่ะเราเอาประเด็นว่ามีคนไหม มีเป็นคนโสดสนิทไปเลย ไม่มีใครเลยไหม ความ The Fool เนี่ย ก็เป็นอย่างนั้นได้ค่ะ แต่ว่า มันมีไพ่ที่สามารถบ่งบอกได้ว่ามันจะมีคนเข้ามา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่ถึงขนาดมีความสัมพันธ์ค่ะแต่ว่ามีคนมาสนใจเราหรือเราไปสนใจเขาอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ในในช่วงเดือนตุลามีเกณฑ์นั้นนะคะแล้วคนคนนี้เดิมทีเนี่ยชาวราศีกรกฎเนี่ยให้ความรู้สึกเหมือนไม่ได้จะสนใจเขาขนาดนั้นค่ะไม่ว่าเขาจะเข้ามาหรือคุณสนใจเขาก็ตามนะ คือคุณเนี่ยไม่ได้รู้สึกแบบเอ่อเขาเรียกว่ายังไงอ่ะไม่ได้ให้ความสนใจเขามากขนาดนั้นสาเหตุก็เพราะว่าคุณเนี่ยยังสนุกกับชีวิตโสดอยู่เลยนะคะแต่ว่าเผอิญว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่อาจจะน่ารักอ่ะอาจจะแบบว่าบุคลิกลักษณะท่าทางของเขาเนี่ยเวลาคุณได้คุยแล้วมันก็ดีอ่ะมีคนเข้ามามันก็มันก็ชื่นใจดีอะไรประมาณนี้แต่มันยังไม่ได้เป็นความรู้สึกรักขนาดนั้นชอบขนาดนั้นหรือว่าอยากพัฒนาความสัมพันธ์ขนาดนั้นอันนี้พูดถึงในตอนที่เขาเข้ามานะคะแต่จะบอกว่า คนคนนี้มันดูมีอิทธิพลกับชาวราศีกรกฎนะถึงขนาดที่ว่าเขาสามารถทำให้คุณเนี่ยที่ยังไม่ได้โฟกัสไม่ได้ให้ความสำคัญคือ The Fool นี่เป็นคนที่ไม่มองไม่สนใจเรื่องความรักเลยนะเออถ้าใน part คนโสดก็คือโสดแบบโสดไปเลยอะถ้าจะมีใครเข้ามาเนี่ยเขาจะเหมือนกับเล่นๆไปก่อนเขาเขาไม่ได้ให้ เขาไม่ได้เหมือนแบบเขาไม่ได้ให้เครดิตคนนั้นขนาดนั้นว่าเออคนนี้ฉันอยากไปต่อไม่ค่ะเขาเขายังรู้สึกแบบเขายังชอบชีวิตอิสระเอออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ตรงตัวเลยนะคะชาวราศีกรกฎเองก็เป็นแบบนั้นค่ะแต่ปรากฏว่าคนคนนี้เข้ามาเนี่ยทำให้กรกฎหวั่นไหวได้นะแต่กรกฎเองเนี่ยอาจจะ เป็นคนที่ไม่แสดงออกเป็นคนแข็งแข็งเป็นคนที่ไม่มีความโรแมนติกในตัวเท่าไหร่นะที่พี่หมอเห็นเนี่ย พอเขามามีอิทธิพลกับเราอะค่ะแน่นอนในใจอะมันก็หวั่นไหวอะเนาะมันก็รู้สึกดีรู้สึกแบบเอ้ยปกติเราเนี่ยไม่ได้รู้สึกอะไรกับใครง่ายๆหรือว่าเราอยากจะพัฒนาอะไรกับใครเลยนะเนี่ยขนาดเธอตอนแรกฉันก็ไม่ได้รู้สึกอย่างนี้เลยอะไรเงี้ยแต่พอเราเปิดใจรับเขามากขึ้นนะคะคุณกลับรู้สึกว่าเฮ้ย มันเหมือนคุณเปลี่ยนมุมมองอะทำไมเรารู้สึกว่าเราเห็นภาพในอนาคตกับคนนี้จริงๆนะเห็นเบอร์นั้นเลยนะกรกฎบางคนที่เป็นคนแบบเนี้ย อาจจะรู้สึกแบบจริงเหรอเป็นไปได้เหรอฉันจะแบบไปรู้สึกอย่างนั้นกับใครได้เหรอพี่หมอรู้สึกว่ามีค่ะมีเลยนะเดือนนี้นะคุณรู้สึกว่าคุณเริ่มมองเห็นอนาคตกับเขาซะอย่างนั้นน่ะเริ่มอยากแบบจริงจังเริ่มอยากมีคอมมิตเมนต์เริ่มอยากได้สถานะเป็นคุณเองด้วยนะที่อยากได้อ่ะ อันนี้พี่หมอรู้สึกแบบนี้ไม่สามารถอ่านกลับทางได้เลยด้วยนะคือมันก็กลับได้นะคะแต่ว่า รู้สึกว่ามันเป็น part ที่กรกฎเป็นคนที่ตกอยู่ในสถานการณ์นี้มากกว่าอีกฝ่ายอ่ะเออนะคะแล้วก็ เริ่มที่จะเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หยุดคิดถึงคนคนนี้เยอะขึ้นอ่ะจากที่เราเนี่ยใช้ชีวิตไม่คิดถึงใครเนาะเขาเข้ามาแล้วก็ก็โอเคก็คุยเล่นไปอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเราคุยไปคุยมามันดูเริ่มเห็นภาพเริ่มรู้สึกว่าเหมือนคุณเจอคนประเภทเดียวกันเออคุณเจอคนที่มีอะไรหลายอย่างคล้ายกันนะคะมีความต้องการหรือว่ามีความชอบแบบเดียวกันอะไรเงี้ยมีมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณรู้สึกว่าอยากเรียนรู้เขาเยอะขึ้นอยากรู้จักเขาเยอะขึ้นอยากใช้เวลากับเขามากขึ้นนั่นเองนะคะมันถึงขนาดที่ชาวราศีกรกฎเนี่ยหันกลับมานั่งถามตัวเองเลยว่าเฮ้ยเราเนี่ยนะจะไปแบบอยากอยากจะคือเหมือนคุณนั่งถามเลยว่าเราอยากไปต่อกับเขาจริงๆหรอเราเราอยากได้ความสัมพันธ์กับเขาคนนี้จริงๆหรอพี่หมอนึกถึงคำคำหนึ่งอะเหมือนคุณเสียอาการอะเหมือนคุณแบบเสียทรงเออคำนี้เลยนะชาวราศีกรกฎนะคะคุณรู้สึกแบบเสียทรงกับคนคนนี้มากๆแต่ก็จะยอมเปิดใจให้เขามากขึ้นนะคะแต่ถ้าถามว่าเออมันถึงขนาดจะแบบพัฒนาความสัมพันธ์แบบเร็วขนาดนั้นไหมคือมันไม่เร็วระดับที่ว่าจากจากที่ไม่มีใครเลยพอรู้จักกันแล้วก็เป็นแฟนกันเลยไม่ใช่ค่ะแต่อาจจะแบบเร็วในเวอร์ชั่นที่แบบเดิมทีเนี่ยคุณก็จีบไปเรื่อยอะสมมุตินะคุณก็เปิดใจจีบคนโน้นคนนี้คนนั้นคุยเล่นกับคนโน้นคนนี้คนนั้นไปเรื่อยค่ะนะไม่ได้ห่างจากคนเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้เหมือนคุยไปสักระดับนึงเนี่ยคุณก็ปล่อยละไม่เอาละไม่สนละเบื่อแล้วอะไรเงี้ยแต่กับคนนี้มันไม่ใช่ค่ะกลายเป็นว่าคุยคุณเนี่ยอยากคุยไปอีกอยากคุยเรื่อยๆอยากเรียนรู้เข้าไปนานๆอะไรเงี้ยอยากให้เขาอยู่ในชีวิตเรานะคะอยากหยุดหลายคนมีเวอร์ชันนี้ด้วยนะยิ่งถ้าเป็นคนเจ้าชู้เนี่ยพี่หมอว่าคุณโดนปราบแล้วนะเดือนเนี้ยมีนะเนี่ยมีเกณฑ์นะที่แบบเจอชาวกรกฎหลายคนนะที่เป็นคนเจ้าชู้อ่ะพี่หมอรู้สึกว่าคุณเจอคนที่มาปราบคุณได้เขาก็ไม่ได้เขาไม่ได้ตั้งใจเขามาปราบคุณด้วยนะคือเขาก็เป็นตัวของตัวเองนั่นแหละค่ะแต่ว่าคุณรู้สึกว่าคุณยอมให้คนคนนี้นะคะคุณแบบอยากจะ <laughs> อยากพี่หมอเอ็นดูกรกฎมากเลยอ่านไปก็เอ็นดูไปนะเอออ่านไปก็ยิ้มไปละค่ะก็คืออย่างที่พูดน่ะเสียทรงเสียอาการโดนปราบคุณคิดเอายิ่งถ้าคุณเป็น part นั้นจริงๆอ่ะนะคุณกำลังจะเจอกับอะไร <laughs> ก็ไม่รู้แต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะเขาก็ไม่ได้เข้ามาแบบเออเขาเรียกว่ายังไงอะมาจุกจิกมาอะไรคุณเลยนะคะเขาเป็นตัวของเขานั่นแหละค่ะแต่เผอิญว่าเออมันมันถูกจริตคุณนะคุณก็อยากจะไปต่ออยากเรียนรู้เขามากขึ้นนะเออเห็นคนเสียทรงแล้วมันก็เอ็นดูดีนะคะเอาเป็นว่าโสดค่ะแต่ก็โสดแบบมีคนเข้ามาค่ะแล้วหวั่นไหวซะด้วยสิชาวกรกฎในเดือนนี้อ่ะพี่หมออ่านกลับกันให้นิดนึงนะคะเผื่อว่าคนไหนฟังอยู่แล้วรู้สึกว่ากลับกันค่ะพี่หมอหนูเป็นฝ่ายเข้าไปเจอคนประมาณนี้ค่ะคนที่เจ้าชู้คนที่เหมือนแบบไม่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องความรักค่ะมันจะมีเวที่เขาเนี่ยจะเสียอาการให้หนูไหมมีบอกเลยมี มีแน่นอนค่ะ เขาจะเสียอาการให้คุณ เสียทรงให้คุณนะคะ มันกลับกันได้แหละ แต่แค่รู้สึกว่า energy หลักมันอยู่ที่ชาวกรกฎจะเป็นฝ่ายเสียทรงเองมากกว่าเท่านั้นเองนะคะ ถ้าคุณเป็นเป็นคนที่ไปเจออะไปเจอใครประมาณนี้อยู่ แล้วคุณอยากจะพัฒนากับเขา แต่เขาเนี่ยเหมือนไม่ให้ความชัดเจนกับคุณหรือว่า เขาเรียกว่ายังไงอะยังมีตัวเลือกยังดูเหมือนแบบติดสนุกรักชีวิตโสด คุณอดทนหน่อย เดี๋ยวเขาจะเริ่มละ เริ่มเริ่มถามตัวเองละตอนเนี้ยในเดือนตุลาเนี่ยเขาจะเริ่มหยุดหยุดแหละ สังเกตได้เลยนะเขาจะใช้เวลากับคุณมากขึ้นนะ จะเอาเวลามาให้คุณมากขึ้นนะ เจ้าตัวถ้าเกิดว่ากลับกันคุณเป็นกรกฎที่เจ้าชู้ หรือว่ากรกฎที่ติดอิสระรักชีวิตโสด คุณจะเริ่มงงตัวเองเล็กน้อยว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้ฉันอยากไปใช้เวลาอยู่กับเขา ปกติเนี่ยเราจะต้องไปแบบเออใช้ชีวิตโสดของเรานู่นนี่นั่น แต่ทำไมช่วงนี้เราอยากจะเจอแต่คนคนนี้ ประมาณนี้ค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎที่ เป็นโสดนะ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูคนมีคู่ดีกว่า พี่หมอว่าไพ่นี่มันมันพอเห็นประเด็นของชาวกรกฎ ที่มันน่าเอ็นดูอยู่นะ ถ้าคนมีคู่เนี่ยเดี๋ยวดูซิว่าจะเป็นอย่างที่พี่หมอคิดไหมนะ นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอ่าสำหรับคนโสดพูดก่อนแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณฟังจบแล้ว ก็สามารถ time stamp ในกรณีก็ออกตัวก่อนนะคะ ที่ใต้คลิปพี่หมอทำ time stamp ให้ก็กดไปฟัง part สุขภาพได้เลยค่ะ แต่ถ้าไม่เห็นแปลว่าพี่หมออาจจะไม่ว่างนะคะต้องขออภัยด้วยนะ ถ้าไม่ได้ทำให้ ถ้าไม่ได้ service ตรงนี้ให้ขออภัยด้วยจริงๆนะคะ ขอขอให้ทุกคนลองเลื่อนไป ลองเลื่อนไปท้ายๆ ช่วงที่มันเห็นไพ่ห้าใบ อันนั้นคือสุขภาพค่ะ ข้ามไปฟังได้เลยนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คนโสดกัน เอ้ย ไม่ใช่ ไพ่คนมีคู่ค่ะ นะ ชาวราศีกรกฎค่ะ ที่มีคู่แล้วในเดือนตุลาคม ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคู่ของคุณ คู่ครองของคุณเนี่ย เป็นยังไงบ้าง ยังรักกันดีอยู่ไหม หรือว่ามีอะไรที่เออเราจะต้องระมัดระวังหรือเปล่านะคะ อัศวินไม้ The Millionaire สี่ไม้ Tower โอ้ยังดีนะมีไพ่สามไม้มาช่วยนะ สามไม้ Magician อัศวินดาบ แปดถ้วย ควีนเหรียญ หนึ่งเหรียญ อืม ผิดกับ part คนโสดเลย แต่ก็ดีนะคะ ก็ก็คนละแบบแหละ เพราะมันจะไปเหมือนกันได้ไงแหละเนาะ โสดกับมีคู่เนาะ เอาล่ะ สำหรับชาวราศีกรกฎที่มีคู่แล้วนะคะ ต้องบอกว่าความสัมพันธ์ในช่วงเดือนตุลามันก็มีช่วงเวลาที่ต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์อยู่เหมือนกันนะ มันมี Tower ขึ้นนะคะทุกคน รวมถึงยังมีไพ่อัศวินดาบ อัศวินดาบในแง่ดีก็มีค่ะ แต่ในแง่เสียก็มีเช่นกัน เดี๋ยวเราฟังไปทีละประเด็นแล้วกันเนาะ เอาเรื่องอะไรก่อนดี เราเอาเรื่องที่ต้องระวังก่อนเลยไหม ไหนๆก็พูดแล้วเนาะ เอาเรื่องนี้ก่อนนะคะ ที่หมออยากให้ระมัดระวังจริงๆเกณฑ์ของการทะเลาะกันเนี่ย ไพ่ Tower เนี่ย หรือแม้กระทั่งไพ่อัศวินดาบเนี่ย มันอ่ะ Tower ก่อน Tower เป็นไพ่ที่อารมณ์รุนแรง หรือว่ามักจะเกิดสถานการณ์ หรือว่าเหตุการณ์ที่มันรุนแรงค่ะ ก็บางทีเนี่ย ในในช่วงเวลานั้นๆเนี่ย คุณก็ไม่ได้คิดหรอกว่าอยู่ๆเราจะทะเลาะกับเขาขึ้นมานะ ไม่ได้คิดเลย อยู่ๆเหตุการณ์เนี้ยมันก็เกิดขึ้น บางทีคุยคู่เคยเป็นไหมเหมือนแบบคุยกันอยู่ดีก็ทะเลาะกันอ่ะ มัน มันจะมีสถานการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นได้ง่ายหน่อยในช่วงเดือนนี้นะคะ แต่ข้อดีก็มีเดี๋ยวเรา เราฟัง part ไม่ดีแล้วเนี่ย เดี๋ยวพอเราไปฟังข้อดีก็จะมองเห็นว่ามันก็ไม่ได้รุนแรง แต่ก็อยากให้ระวังค่ะ เพราะว่ามันคือปัญหาที่สามารถเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเรื่องอารมณ์เนี่ยมีส่วนมากๆ ทีนี้มันมีไพ่อัศวินดาบตามมาค่ะ ในกรณีที่ทะเลาะกันเนี่ย แล้วแบบ เอ่อ เหมือนมีความอยากเอาชนะกันเนี่ย พี่หมออยากจะให้ลดตรงนั้นลงนะคะ เหมือนแบบแทนที่ปัญหามันจะจบอ่ะ เพราะว่าอย่างที่พูดค่ะ บางทีเราคุยกันอยู่ดีๆอ่ะ ไม่ได้ทะเลาะ ไม่ได้ตึง ไม่ได้อะไรเลยนะ รักกันด้วย คู่เนี้ย รักกัน แต่ว่าอยู่ๆชวนทะเลาะกันซะงั้นด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องก็ได้ค่ะ ถ้าเราไปต่อความยาวสาวความยืดด้วยความอยากเอาชนะ มันไม่จบค่ะ บอกเลยนะ ความสัมพันธ์มันจะ มัน มันไม่ถึงกับพังขนาดนั้นค่ะทุกคน แต่ว่ามันดูแบบไม่ใช่สิ่งที่เราควรจะต้องเอามันเข้ามาในเดือนตุลา ทุกคนนึกออกไหม เพราะว่าคู่เนี้ยถ้าเราฟัง part ดีปุ๊บจะ get นะว่าเออจริงๆเราก็ไม่ควรจะต้องทะเลาะกันเลยนี่นาอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากให้ระวังที่สุดคือเรื่องของอารมณ์สำคัญที่สุด ความอยากเอาชนะกันไม่จำเป็นลดลงค่ะ อีโก้อย่าใช้ มีอะไรที่ไม่เข้าใจกันให้สื่อสารกันดีๆ พูดกันดีๆ คู่นี้เนี่ยเป็นคู่ที่ถ้าจะคุยกันดีๆคุยได้ แต่มักจะชอบเอาชนะกันนะ มีตรงนี้สูง เพราะฉะนั้นเนี่ยลดลงช่วยได้นะคะ แล้วก็อารมณ์ไม่จำเป็นอย่าขึ้นนะ อย่าใช้อารมณ์ อย่าโต้เถียงกันด้วยคำพูดที่มันรุนแรง มันจะยิ่งทำให้เรื่องราวจากที่มันไม่มีอะไรเนี่ย มันก็ลุกลามบานปลายใหญ่โตได้ ต้องระมัดระวังนะคะในเดือนนี้นะ อันนี้คือหลักๆที่อยากให้ระวังนะ ต่อมานะคะ เข้าสู่โหมดที่มันเป็นเรื่องดีดีกว่านะ จะบอกว่าความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎที่มีคู่แล้วเนี่ย ช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยพี่หมอมองว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างที่คุณกับเขาเนี่ยพยายามจะทำร่วมกันค่ะ แล้วก็มันเริ่มมองเห็นสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยมันเข้าใกล้ยังไม่สำเร็จนะ แต่มันเข้าใกล้หรือว่ามันได้เริ่มทำดีกว่านะ มันเกิดขึ้นนะคะ ก็เป็นได้หลายเรื่องค่ะ อ่า เรื่องที่มัน อ่า อย่างความสัมพันธ์เนี่ย เดิมทีอย่างที่บอกเราเป็นคู่ที่ทะเลาะกันง่ายนะ อารมณ์ขึ้นกันง่าย เอาชนะกันง่าย ชอบเถียงกันเหมือนแบบคู่กัดอ่ะ อ่า มันมีคู่ คู่รักแบบนั้นจริงๆนะ ยิ่งตีกันยิ่งรักกันอะไรอย่างเงี้ย แต่มาในเดือนนี้เราเหมือนรู้สึกว่าเราอยากวางนวม เราไม่อยากมีมวยใส่กันนะคะ อ่า มันก็ทำให้เขาเรียกว่ายังไงอะ ความสัมพันธ์มันมันมันมั่นคงขึ้นมันเหมือนคุณกับเขาเนี่ยเรียนรู้ว่าอะไรในความสัมพันธ์ที่มันเป็นเรื่องดีเราก็อยากจะทำเรื่องนั้นค่ะอะไรที่มันไม่ดีคุณก็ไม่อยากทำเรื่องนั้นนะคะก็ถือว่าเป็นช่วงที่ความสัมพันธ์มันมันมันโฟลว์แหละเอาตามหลักมันโฟลว์นะถ้าไม่ทะเลาะกันไปซะก่อนนะคือมันค่อนข้างที่จะดีมากๆนะคะมีความมั่นคงถ้าคู่ไหนที่ยังไม่ได้แต่งงานกันเดือนนี้มีเกณฑ์หยิบเรื่องการแต่งงานเข้ามาพูดคุยกันแล้วทำด้วยคำว่าทำด้วยเนี่ยก็ไปตามสเต็ปไปตามขั้นตอนมันนะคะอ่าบางคู่นี่ก็อาจจะแบบว่า เริ่มวางแผนก่อนจะแต่งกันเดือนไหนอ่าเริ่มมีการให้ผู้ใหญ่มาคุยกันสองบ้านมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าอ่ะถ้าเกิดคู่ไหนแต่งงานแล้วอาจจะมีการคุยกันเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยจะลงทุนซื้อบ้านด้วยกันสร้างบ้านด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือจะเป็นธุรกิจการงานคือมันดูมีหลายอย่างที่คุณกับเขาทำร่วมกันนั่นเองในเดือนนี้นะคะแล้วก็ไอ้เรื่องพวกนี้แหละสามารถเอามาทะเลาะกันได้ด้วยนะเห็นไหมทั้งๆที่เราดีกับดีๆงงไหมความสัมพันธ์เราดีๆอยู่ก็มาตีกันอ่ะสมมติเป็นเกณฑ์แต่งงาน เราคุยกันเรื่องแต่งงานกันอยู่ดีๆแต่อยู่ๆเราอยากได้อย่างนึงเขาอยากได้อย่างนึงต่างคนต่างอยากเอาชนะเอาและอารมณ์ขึ้นและเริ่มขึ้นและเริ่มขึ้นและทะเลาะกัน เนี่ยซะอย่างเงี้ยคู่นี้แต่เดี๋ยวพอ ความเขาเรียกว่าอะไรอารมณ์มันมันเบาลงนะมันก็หันมาคุยกันดีๆได้ก็เนี่ยแล้วทำไมไม่คุยกันดีๆตั้งแต่แรกเข้าใจพี่หมอไหมเพราะฉะนั้นนะคะอย่าใช้อารมณ์อย่าทำให้บรรยากาศมันเสียเชื่อพี่หมอนะดีมากนะคะ แต่ในกรณีถ้าคู่ไหนอ่ะ คุณฟังปุ๊บคุณรู้สึกว่าโอเคเราก็ไม่ได้อยากจะทะเลาะกับแฟนเราเหมือนกันนะเราจะไประมัดระวังอารมณ์ตัวเองมากขึ้นเดี๋ยวมันจะมีเกณฑ์อื่นให้ระวังแทนเดี๋ยวพี่หมอค่อยอธิบายนะคะ ต่อมาค่ะ อ่านอกจากการมีหลายๆอย่างทำร่วมกันในช่วงเดือนนี้นะคะก็ไม่ต้องเป็นเรื่องอนาคตก็ได้ค่ะช่วงเดือนนี้พี่หมอรู้สึกว่าชาวราศีกรกฎมันมีกิจกรรมมี แอคทิวิตี้ในการทำร่วมกันเยอะเหมือนแบบมีอะไรหลายๆมีการใช้เวลาร่วมกันนะคะค่อนข้างเยอะค่ะมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมัน เขาเรียกว่ายังไงอะแนบแน่นนะรักกันมั่นคงต่อกันอะไรประมาณนี้แต่ก็มีบางช่วงถ้าถ้าไม่ทะเลาะกันไปซะก่อนนะช่วงไหนทะเลาะกันเนี่ยก็แน่นอนค่ะช่วงนั้นคุณก็จะมีความรู้สึกแบบ เอ้าทำไมล่ะเราคุยกันมาดีๆนะเราเล่นอันนี้กันดีๆนะเราไปเที่ยวกันอยู่ดีๆนะทำไมเราถึงทะเลาะกันเห็นไหมการทะเลาะกันนี่ไม่ใช่เรื่องดีสักเรื่องเดียวค่ะเพราะฉะนั้นก็พยายามลดหน่อยเนาะเหมือนเขาจะเน้นเรื่องอารมณ์มากๆค่ะเดือนนี้กับอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่สามารถเกิดขึ้นได้ก็คือมันมีช่วงเวลาที่คุณกับเขาเนี่ยจะไม่ค่อยได้ใช้เวลาร่วมกันอยู่เล็กน้อยนะคะประมาณช่วงต้นอาทิตย์ที่สามไม่ใช่สิปลายอาทิตย์ที่สามไปจนถึงต้นอาทิตย์ที่สี่ค่ะช่วงนั้นเนี่ยมันเหมือนกับเขาหรือคุณก็ได้นะคะอยู่ๆก็มีเหตุที่ทำให้ มันเหมือนฉุกละหุกอะเข้ามาทำให้อาจจะไม่ได้ใช้เวลาร่วมกันมากเท่าที่ควรในช่วงนั้นนะคะเช่นงานเนี่ยแหละค่ะง่ายๆเลยช่วงนั้นเขางานยุ่งคุณงานยุ่งนะคะตอนแรกเราดีลกันเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันนะปรากฏว่าก็ไม่ได้ไปด้วยกันนะคะก็อาจจะมีงอนๆกันได้นะคะเล็กๆน้อยๆนะช่วงนั้นนะคะหรือไม่ก็ถ้าไม่งอนเนี่ยก็จะมันก็จะเหมือนกับว่ามีความคิดถึงอ่ามีความคิดถึงอยากใช้เวลากับเขาแต่ใช้ไม่ได้อะไรประมาณนี้ แค่นั้นเองก็ก็ไม่ได้มีอะไรต่อนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่คุณกับเขาเข้าใจได้ว่ามันเกิดจากอะไรนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าหลายคู่เลยเนี่ยอันนี้มันเด่นก็คือเรื่องของการลงทุนทำอะไรด้วยกันในเดือนนี้ค่ะ ถ้าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องอนาคตแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นการตั้งต้นใหม่ด้วยกันบางอย่างอะค่ะ ถ้าคู่ไหนอยู่ไกลกันนะมีประเด็นเรื่องความห่างไกลด้วยนะการตั้งต้นใหม่ของคุณคือเหมือนคุณเริ่มคุยกันค่ะว่าจะทำยังไงให้เราได้อยู่ด้วยกัน อ่าประมาณนี้ก็มันก็ไปเข้าข่ายเรื่องการแต่งงานเห็นไหมหรือว่าการซื้อบงซื้อบ้านการทำธุรกิจต่างๆนะคะเข้าข่ายหมดเลยในเดือนนี้มันเป็นช่วงที่มีอะไรหลายๆอย่างทำร่วมกันนั่นเองมันก็เลยเป็นเหตุให้สามารถที่จะไปกระตุ้นต่อมการอยากทะเลาะกันได้นะคะพยายามใช้เหตุผลนะคะทุก พยายามใช้เหตุผลให้มากอย่าใช้อารมณ์อันนี้เหมือนจะเน้นกลับมาวนมาเน้นเรื่องอารมณ์อีกแล้วนะแล้วก็ช่วงประมาณอาทิตย์สุดท้ายเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่อาจจะไม่ค่อยได้มีความหวือหวาในความสัมพันธ์เท่าไหร่นะเหมือนแบบ ไปโฟกัสอะเรื่องที่คุณทำร่วมกันมันมันเลยไม่ค่อยได้แบบ เอาใจใส่กันเท่าไหร่นะคะแต่ก็ไม่ได้ทะเลาะกันมันจะคนละแบบกับตอนทะเลาะกันทะเลาะกันเนี่ยมันทะเลาะเพราะว่ามันมีประเด็นถูกไหมล่ะแต่ไอเรื่องของการ ละเลยกันหรือว่าขาดการเอาใจใส่กันหรือขาดความโรแมนติกเนี่ยมันเป็นเพราะบริบทอื่นงานเงินที่คุณต้องไปทำกิจ กิจการอย่างอื่นที่คุณทำร่วมกันหรืออย่างอื่นที่คุณทำร่วมกันในช่วงเดือนนี้มันดึงดึงความสนใจดึงความใส่ใจของคุณกับเขาไปไว้ตรงนั้นหมดแค่นั้นเองค่ะ ก็ เหมือนกับว่าต้องใช้ความเข้าใจกันนิดนึงแล้วกันเนาะในช่วงนั้นนะมันอาจจะขาดความหวานเล็กๆนะประมาณช่วงปลายเดือนนะคะนอกนั้นก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรย้ำไปแค่ที่เรื่องนี้เมื่อกี้พี่หมอบอกว่าถ้าในกรณีที่คุณกับเขาไม่ได้เป็นแบบฝ่ายทะเลาะกันเองเนี่ยพี่หมอมองว่าในช่วงประมาณที่มันจะเกิดปัญหาเรื่องการทะเลาะนี่ก็อาจจะเป็นคนอื่นนะคะเอาปัญหาเข้ามาให้คุณแบบต้องไปแก้แก้ไขร่วมกันนะคะอารมณ์ประมาณนั้นนะคะก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรเพราะมองว่ามันก็แก้ได้อันนี้พูดเผื่อไว้แล้วกันเนาะเป็นเป็นบ้านคุณบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะแบบมีเรื่องให้คุณกับเขาเนี่ยต้องปรึกษาหารือร่วมกันในการที่จะช่วยกันแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อารมณ์ประมาณนั้นนะคะเอาล่ะอันนี้ก็เป็นไพ่ของ ชาวราศีกรกฎที่มีคู่แล้วนะคะในเดือนตุลาคมก็ถือว่าไม่ได้แย่ค่ะแค่มีเรื่องที่เราจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษแค่นั้นเองนะคะเอาล่ะเราไปดูสุขภาพกันดีกว่าค่ะสุขภาพของชาวราศี กรกฎ Temperance สองเหรียญ King เหรียญ Queen ดาบ Emperor ต้องบอกว่าหลายคนมีปัญหาสุขภาพเกิดขึ้นได้ในเดือนนี้นะแต่ว่าข้อดีคือชาวราศีกรกฎเนี่ยก็จะดูแลตัวเองค่ะนะคุณก็จะดูแลตัวเองให้กลับมาหายเป็นปกติแหละแต่ว่าก็จะมีได้ค่ะหลายคนมีอาการเกี่ยวกับการปวดหัวปวดศีรษะได้ง่ายในช่วงนี้นะคะแล้วก็หลายคนมีในเรื่องของภูมิแพ้กำเริบนะคะหรือว่า โรคที่ เขาเรียกว่าไงอะขาดจากเขาเรียกว่าขาดการพักผ่อนอะขาดการดูแลตัวเองอะมันก็เลยทำให้ อาอาการเหล่านั้นนะมันเป็นได้ง่ายก็พี่หมอก็มองไปที่ภูมิแพ้เป็นหวัดโรคเล็กๆน้อยๆค่ะช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนด้วยนะคะก็หลายคนก็จะมีเกณฑ์แบบนี้ได้ง่ายนะคะแล้วก็จะมีอีกอันนึงก็คือกล้ามเนื้อค่ะแล้วก็ไขข้อต่างๆนะคะอาจจะปวดเมื่อยนิดนึงมีอาการอักเสบก็ได้เจ็บเล็กๆก็ได้นะคะถ้าถามข้อ ไขข้อพี่หมอมองไปที่ข้อเท้าหัวเข่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษมีการเจ็บเข่า เจ็บข้อเท้าอะไรอย่างเงี้ยระมัดระวังนิดนึง แต่ก็อย่างที่พูดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่พี่หมอพูดมาชาวราศีกรกฎเนี่ยก็จะหันมาใส่ใจดูแลตัวเองนะ จะไม่ปล่อยปละละเลยนี่คือข้อดีของคุณ คุณจะดูแลตัวเองให้มันให้มันดีขึ้นนะคะฟื้นฟูร่างกายตัวเองให้ดีขึ้น แล้วก็พื้นฐานของชาวราศีกรกฎเนี่ยถือว่ายังมีสุขภาพที่ค่อนข้างแข็งแรงค่ะ ก็เลยไม่ได้ทำให้อาการต่างๆเนี่ยมันลุกลามหรือว่าเป็นมากไปกว่าเดิมนะคะ ประมาณนี้ค่ะ สำหรับไพ่ของชาวราศีกรกฎนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนโสดคนมีคู่ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ แล้วก็สุขภาพของทุกคนเลยนะคะ ก็ถือว่า ไม่ได้แย่โดยเฉพาะพี่พี่หมอชอบไพ่คนโสดนะ มันน่ารักดี พี่หมออ่านไปยิ้มไปนะคะ แต่ถึงของคนมีคู่เนี่ยก็ไม่ได้แย่ ก็ไม่ได้แย่แค่ต้องระวังในบางเรื่องเท่านั้นเองนะคะ ประมาณนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกด like ฝากกดแชร์ แล้วก็กดติดตามใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามกันได้นะคะ แล้วก็มันมีคลิปที่พี่หมอทำไว้อีกหนึ่งคลิปนะคะ ในช่วงไตรมาสสุดท้ายก็คือภาพรวมดีร้ายในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี ใครที่หลงหูหลงตาคลิปนี้ยังไม่ได้ฟังนะคะ ของชาวราศีกรกฎก็ไปฟังกันได้นะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ